ผมว่ายิงไวกว่าพี่
มันแยกชุดกันออกได้ไงวะเหี้ยพวกมันอะ
วอเตอร์ไม่ต้องเล่นปืนขอตาเขียวมิ้น เฮ้ยมันมาวางข้างหลังเราแล้วมันวางแล้วมันวางแล้วหลังเรามันวางหลังเราแล้วสองตัวลงฮิโรชิลง
โขบมันจะไวกว่าวะ
ผมว่ายิงไวกว่าพี่
มันแยกชุดกันออกได้ไงวะเหี้ยพวกมันอะ
วอเตอร์ไม่ต้องเล่นปืนวอเตอร์ไม่ต้องเล่นปืนวอเตอร์ไม่ต้องเล่นปืน มึงต้องดันขึ้นไปต้องดันขึ้นไปต้องเล่นวงมีดเยอะๆวงมีดเยอะๆฮิโรชิวงมีดเยอะๆวงมีดเยอะๆนะเว้ยฮิโรชิวงมีดเยอะๆนะเว้ยเพื่อนดึงศพ ทำไมกูพาอาวุธไม่ได้วะไอ้เหี้ยมาละไอ้สัตว์ มานี่ดิไอ้เหี้ย เฮ้ยปืนมันยิงเยอะนะปืนมันแพ็คยิงเยอะนะปืนมันแพ็คยิงเยอะนะฮิโรชิปืนแพ็คยิงเยอะนะเอาดีๆนะเพื่อน
เกมหลุดปี
ปืนแพ็คยิงเยอะนะ
ไม่หลุดเขาให้หลุดห้องเถอะ
ดึงศพกลับด้วยดึงศพกลับด้วยฮิโรชิดึงศพกลับด้วย ไหวแล้วมึงไหวแล้วมึงคืนแล้วเว้ยมึงคืนแล้วเว้ยมึงคืนแล้ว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 เอาดีๆเพื่อนมึงคืนแล้วมึงคืนแล้วเพื่อนมึงคืนแล้วเพื่อน
ฮิโรชิกลับเปลี่ยนไม่ได้ ชุดที่คนเหมือนกันน่ะไอ้เหี้ย เหมือนกันชิบหายแยกกันยังไงอ่ะ
มึงคืนแล้วนะเพื่อน ใจเย็นนะดูดูกางเกงดีๆดูกางเกงดีๆเพื่อนดูกางเกงดีๆนะ
เกงอะไรวะ
คืนแล้ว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 เฮ้ยกูตาย
เจียตายไหม
ไม่ตาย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 
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว เจียเจียกันกูหน่อยเจียเจียน้องเจียเจียกันกูหน่อยเจียเจีย
ฮิโรชิเอาเพื่อนหน่อยฮิโรชิเอาเพื่อนหน่อยฮิโรชิเอาเพื่อนหน่อย
มึงหลับใส่กูเลยเหรอสุภัส
กูไอ้กูยิงไม่โดน
เออปักไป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 ไหวแล้ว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 
ไม่ตาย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 
ฮิโรชิมึงแพ็คเล่นกันหน่อยเอาเพื่อนกลับมาตรงกลางเอาเพื่อนลงมากลับมาตรงกลางเอาเพื่อนกลับมาตรงกลางไฟเอาเพื่อนกลับมาตรงกลางไฟ เอาเพื่อนกลับมาตรงกลางไฟกลับมาตรงกลางไฟฮิโรชิกลับมาตรงกลางไฟมึงกลับมาตรงกลางไฟข้างหลังมึงเยอะไปมึงเอาตัวไปกลับแล้วกลับเข้าไปกลางไฟ ฟังกลางไฟจะโดนกลางไฟจะโดนกลางไฟจะโดนมึงกลับเข้าไปกลางไฟดี กลางไฟจะโดนนะ
มาออกดีออกดีพี่
อย่าเอากลับมานะ
ยังเข็มฉีดยานี่มึงยิงยิงแม่นไหมเนี่ยไอ้สุวัสด์
แม่นพี่แม่นยิงไปนอนนะพี่
มัน
เอาเอาเอาจริงจริง แต่มันต้องนอนเว้ยเวลาเจอเจอไอ้พวกตัวแท้งดื้อด่าต้องปล่อยมันนอนแบบหลับเลย
เอาศพกลับมานะ
กลับเข้าไปกลางไฟกลับเข้าไปกลางไฟกลางไฟจะโดนนะกูบอกก่อนนะกลางไฟจะโดนนะกลางไฟจะโดนนะ
ข้างหลังช่วยหน่อย
กลางไฟจะโดนนะรีบดันเข้าไปดิ กูหิ้วศพให้กูไล่หิ้วศพให้กูแดกยาวิ่งแล้ว
กลับไปเลยกลับไปเลยเดี๋ยวดูศพเอง
โอ้มึงอะไรมึงเนี่ยมึงดูหน่อยดิเล่นดูหน่อยดิเล่นดูหน่อยดิเพื่อนคือแล้ว
ไม่รู้มองไม่เห็นไอ้เจ๊กูหน้ากูแดง
กูบอกแล้วไฟมันกระจอก
อยากจะปก
บนรถแท็ก เห็นไหมพี่
อะไรมึงไอ้สัส
เชี่ยมันเล่นดีนะฮิโรชิ
มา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 กูตามให้กูตามให้
เหี้ยมึงชนคุยได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงกูเพื่อนแทงกู
ไอ้สัตว์ใครมึงสอนกินมึงไว้
ไอสัตว์เพื่อนแทงกับกูไอ้เหี้ย
ดูมาดีดูมาดีดูมาหน่อย มวยปะมวยปะ อร่อยกูไม่
เหมือนเดิมไอ้เหี้ยหวยเสี่ยวเอ้ยจะเล่นแผนไหนมันก็เอามาดิไอ้เหี้ย
พัดใจเย็นดิ
เอาโอเคพี่
ยิงค่อยๆยิงดิ
มันคนละเกตนะเว้ย
แต่เองอยากเปิดสโคปยิงนานเวลา
ได้
เวลาไกลๆเปิดได้อยู่
มึงมีแผนไหนวะมึงมีแผนไหนวะไอ้สัตว์มึงมีแผนไหนวะ
เออคลิกคลิกอย่างเดียวอะ
มีแผนไหน
คลิกค้างก็ได้
ไปสัตว์
คุยอะไรสัตว์คุยอะไร
มีแผนไหน
ได้เพื่อนกูสอง
ยิงกันนะพี่
เออเวลาไม่เวลาหมายถึงว่าตอนเล่นอ่ะปลาขวดอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยนะพี่
ไปเล่นกลางไฟเดี๋ยวกูตามให้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันลุกเดี๋ยวมันลุกมาเอามีดซ้ำ
เล่นดิเล่นดิเพื่อนเพื่อนเล่นหน่อยเล่นหน่อยเอามีดยัดได้เพื่อนเอามีดยัดได้เพื่อน
ตายแล้ว
สวยสวยสวย
กูยังเชื่อในแทงมึงอยู่นะที่จริงนะ เขาไม่เชื่อแล้วนะ
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมาบ้านมาเอาศพมาบ้านมาเอาศพมาบ้านมัน
ถึงเขาไม่เชื่อมึงก็
มาแล้ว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 
มามามา
ตีพี่ไม่เชื่อเชื่อมันในแทงมาแล้วหรอ
ไม้ซ้ำได้ป่ะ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 ไม้ซ้ำนี่
ฝากไว้หนึ่งส่วนรวมควายสองกากสาม
จะยากว่ะ
เอาศพติดมือ
เฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยวิ่งผ่านมาเนี่ย
เอาศพติดมือเอาศพติดมือเอาศพติดมือ
ให้โอกาสมึงสองสามรอบเลยแล้วมึงทำไม่ได้เลยอ่ะ
ก็แพ้พวกกูมึงเล่นตรงไหนมึงก็แพ้เว้ยเหี้ย
ไอ้เย็ดแม่นี่
ใครหายาที่หายาที่มึงตัดตัดตัดยาก่อนเลยเนี่ยใครว่างๆเนี่ยมึงตัดยาก่อนเลย
คือเสียไม่ได้เว้ยเล่นแต่ในอุโมงค์อะผมเป็นเสียไม่ได้เล่นในอุโมงค์ฮิโรชิ
จบแล้วเหรอ
ไม่รู้วะ
เห็นมันพูดอยู่อะวันเนี้ยตอนตอบฮิโรฮิโรชิคืนแล้วฮิโรชิคืนแล้ว
มันเป็นกำลังใจนะเว้ยการพูดแบบนั้นนะกูบอกให้ต่อให้เราจะหมดแล้วก็ตามหรือเปล่าวะแบบว่าพอพูดอย่างนี้มันกำลังใจเยอะอยู่
ปีศาจอีโก้
เฮ้ยใครก็ได้มาเอา เอ ดี ตัวนี้หน่อยเอา เอ ดี ตัวนี้ให้หน่อยดิ เอ ดี เต็ม
มีปากมีเสียงแน่
มาเอา เอ ดี ให้หน่อย
เฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยตกทะเล
ไม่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 กูหมายถึงว่าให้ให้เอาจากไอ้เหี้ยนี่ โอ้โหเพื่อนเต็มเหรอกูก็เต็มแล้วเหมือนกันเฮ้ยข้างหลังใครอ่ะเฮ้ยทำไมมีหมูนะสัตว์พวกมันนี่เหี้ยมันวิ่งถือศพไปแล้วอ่ะโอ้ห่วยมันวิ่งถือศพออกไปนู่นอ่ะไอสัตว์พวกมันนะนี่ว่า ฮัลโหลพวกมันไอ้กูต้าขี่ทะลุไปดิมันถือศพเพื่อนมันอยู่กูต้ามันมันถือศพเพื่อนเพื่อนมันวิ่งอยู่นู่นกูต้า
เหรอ
เออมามามาทะลุไปเลยทะลุไปเลย
ทะลุได้ไหม
ทะลุได้กูขึ้นเอากูขึ้นก่อนเดี๋ยวกูไปมึงปลดล็อก
อ่ะขึ้นมา
ไปทะลุไปเลยทะลุไปเลยแล้วเดี๋ยวซ่อมอีกที เออกูบอกแล้วให้ทะลุได้ อ่ะไอสัตว์แม็กมึงวิ่งอะไรอ่ะมึงวิ่งอะไรมึงอ่ะ
ผมเอา อี พี มาปักหัวนู่นตรงปั๊มนู่นไงรถผม
ปนยัง
ปนยังยังยังผมเอารถผมมาปักตรงหัวสะพานนู่นไงตั้งแต่ไปแล้ว
สุดยอดมากพาไปเอารถในอุโมงค์ดิ
เฮ้ยคุยแล้ว
เดี๋ยวกูเกิดดิเดี๋ยวกูเกิดดิตรงนั้น
ทะลุไปเลย
เดี๋ยวกูเกิดดิตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่วิ่งไปตัวนี้แหละซ่อมด้วย
คุยอะไร
โดนแล้วนะต่อจากนี้คือโดนแล้วนะ ไปไหน
โอ้ขวามาไอ้เหี้ยมันเลยไงอ้อนไอ้สัตว์
เฮ้ยเชื่อพัด
ทำไมมันโดนกลืนง่ายจังวะ
มันเลยไม่ทำเหี้ยเลย
อ้าว
แล้ว
กูไม่ได้ทำอะไรเหมือนกัน
อันนี้ไม่ไม่ต้องพูดแล้วแรงอะไร